สวัสดีค่ะทุกท่านดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว เกือบ สาม ปีเลยนะคะ ในช่วงของ pandemic ที่ผ่านมาค่ะ และจากนี้ไปนะคะ พวกเราก็จะได้มีโอกาสกลับมาใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะคะ โดยผ่านทาง Nida Esth' Life Magazine นะคะ ซึ่งจะส่งตรงไปถึงท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นประจำนะคะ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพื่อจะอัปเดตข่าวสารกันค่ะว่าตอนนี้มีอะไรใหม่ๆไหมเกี่ยวกับเรื่องของความงาม และที่ Nida Esth เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงระยะเวลาของ pandemic เกือบ สาม ปีที่ผ่านมานะคะ พวกเราก็ยังคงไม่หยุดนิ่งนะคะ ที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อแสวงหาองค์ความรู้เพื่อตอบโจทย์ทุกปัญหาความงามที่เป็นกังวลนะคะ และ Nida Esth ทีมของเรานะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลในการให้บริการทางการแพทย์ในด้านความปลอดภัยนะคะ จาก Global Health Accreditation นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่า Nida Esth เนี่ยนะคะ ให้บริการในทุกขั้นตอนด้วยความปลอดภัยไร้กังวล ปราศจากการปนเปื้อนหรือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับท่านนะคะที่ยังเป็นกังวลอยู่นะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยจะกลับมาหาหมอหรือว่ากลับมาใช้บริการได้แล้วหรือยัง ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราได้รับการรับรองเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ และยังมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่หมออยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบนะคะ ว่าในปีนี้นะคะ Nida Esth ของเราเนี่ยได้รับรางวัลนะคะ จาก Hello Magazine ในงาน Hello Beauty Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้ถึง สอง รางวัลค่ะ ก็คือรางวัลแรกก็คือได้รับรางวัลในฐานะที่เป็นศูนย์ศัลยกรรมความงาม ที่ได้รับความเชื่อมั่นมากที่สุดในแง่ของผลลัพธ์จากคนไข้ทั่วโลกค่ะ และรางวัลที่สองนะคะ ก็คือรางวัลของผู้นำด้านเทคโนโลยีเลเซอร์ความงามในระดับสากลค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเรามากเลยนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีในการทำงานของหมอและทีมงานเนี่ยนะคะ เรามีความมุ่งมั่นจริงๆเลยที่อยากจะให้คนไข้ทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้กับหมอและ Nida Esth เนี่ยค่ะ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกลับไปนะคะ ทั้งนี้นะคะหมอก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับพวกเรามาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีเต็มนะคะ และทั้งนี้เนี่ยหลังจากนี้นะคะ เราก็คงจะได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะคะ BE-Connected Re-Connected ค่ะ ผ่านทาง Nida Esth Wellness and Beauty Life Magazine นะคะ ซึ่งหมอจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวสารกิจกรรมต่างๆของพวกเราอย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งเคล็ดลับความงามใหม่ๆมาฝากกันอยู่เป็นประจำค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ